หม่ำ จ๊กมกค่ะเผยหมดเปลือกเรื่องน้องเชียงรายที่เพื่อนๆนะคะเอามาอำกันความจริงแล้วนะคะมันคือแบบนี้นิกกี้ณฉัตรค่ะเปิดใจหม่ำ จ๊กมกในรายการแชร์โรมาหม่ำ จ๊กมกค่ะถามตรงๆเลยพี่เคยมีเมียน้อยที่เชียงรายไหมทางช่อง YouTube นิกกี้ณฉัตรโดยเฉพาะประเด็นยอดฮิตเมียน้อยเชียงรายตลกซุปตาหม่ำ จ๊กมกยอมรับค่ะเรื่องเชียงรายเนี่ยเป็นเรื่องจริงตอนวัยรุ่นอายุ 20 กว่าๆก็รู้สึกผิดเริ่มแรกค่ะเมื่อถามถึงคนที่เริ่มอำนะคะคุณหนุ่มบอกก็สองคนมันนั่นแหละในที่นี้หมายถึงคุณเท่งและคุณโหน่งนะคะมันมีความลับไม่ได้ให้เห็นตัวตนไม่ได้ไอ้สองตัวนี้จะโกรธมันทำไมปากมันอย่างนั้นสองคนมันพูดไปเหมือนนินทาไม่เคยพูดเรื่องมันเลยมันพูดเรื่องเราบ่อยเรากลายเป็นเสือมีลายไอ้พวกนี้ไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาสักวันกูจะเปิดเผยมาให้หมดกะเอาตายเลยเปิดเผยเลยเปิดมาทั้งคู่เลยให้มันตายพร้อมกันทั้งคู่เลยมึงต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยมาขอโทษกูเอาเรื่องแรกก่อนยังมีอีกหลายเรื่องหนักทั้งสองคนนิกกี้ค่ะเลยช่วยบอกว่าพี่โหน่งก็รักเมียนะคุณหม่ำค่ะถึงกับถุยพอบอกอีกทีว่าพี่เท่งก็รักแม่มาลาหม่ำก็ถุยอีกค่ะพร้อมลั่นว่าพอกันทีโลกแห่งความบันเทิงและก็ถามอีกนะคะว่าถามตรงๆเลยว่าสมัยหนุ่มๆเนี่ยไปอาบอบนวดไหมตลกแถวหน้าชื่อดังอย่างคุณหม่ำค่ะตอบว่าไปบ่อยส่วนใหญ่ไปนั่งดูเขาไป entertain เพื่อนๆคือพี่ไม่ชอบใส่ถุงยางว่ะจริงสงสารเขาใส่ถุงยางชักจุดๆๆดีกว่าอันนี้พูดแบบผู้ชายนะจริงๆก็เลยไม่เอานั่งเฉยๆดูมันดีกว่าเมื่อถามว่ามีจุดที่เลิกไม่เอาแล้วหม่ำรีบบอกว่าเอานะแต่ใส่ถุงก็ไม่เอาพอไม่อยากใส่เขาก็ไม่เอาแต่ปัญหาก็ดีเหมือนกันพอเราเนี่ยไปติดผู้หญิงแบบที่เราไม่ต้องใส่ถุงยางอะที่เขาพร้อมให้เราปัญหาก็จะตามมาอันตรายเมื่อถามว่าซื้อบ้านให้ด้วยจริงไหมนะคะหม่ำค่ะเผยว่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอกดูแลกันเกือบจะซื้อเมียจับได้ก็ game over อวสานหม่ำ จ๊กมกก็เลยถามถึงเรื่องในวงการค่ะว่าในวงการตอนนี้นะคะอยากทำอะไรอีกไหมคุณหม่ำค่ะกล่าวว่าหมดแล้วเบื่อแล้วทำมาหมดแล้วนิกกี้ค่ะเผยว่าชอบพี่3คนไม่มีใครเวอร์เลยคุณหม่ำค่ะกล่าวว่าพวกนี้เป็นคนลูกทุ่งเท่งเป็นลิเกโหน่งเป็นลูกทุ่งเท่งรู้ตัวมาจากลิเกไม่ต่างจากลูกทุ่งจะรู้เง่าของมันถ้ารวยจริงเนี่ยไม่มาอยู่ลิเกมาจากดินกันทั้งนั้นวันหนึ่งเราต้องรู้รากเหง้าตัวเองด้วยจะเข้าใจคนที่ไม่มีอะไรมาก่อนถึงวันหนึ่งมันจะรู้ว่าควรทำตัวยังไงวันเวลาจะบอกจะสอนมันเองนิกกี้ค่ะถามถึงบั้นปลายชีวิตของคุณหม่ำค่ะว่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะคุณหม่ำค่ะกล่าวว่าอยากไปเที่ยวที่ไหนก็ได้อยู่นี่ก็ไม่ได้เที่ยวหรอกไปทะเลก็ไม่ได้นั่งก็ต้องทำใจเขาต้องถ่ายรูปอยู่แล้วคงไปเที่ยวสวนดอกไม้สวนน้ำส่วนตัวที่ฝรั่งเยอะๆไม่มีใครสนใจ ได้อยู่กับหลานก็มีความสุขห่วงหลานยิ่งกว่าลูก ก็คือเล่าหมดเปลือกจริงๆนะคะ ว่าเรื่องน้องเชียงรายความจริงมันก็คือเรื่องจริงนั่นเองนะคะ ที่เพื่อนๆเนี่ยหยิบมาอำกันตอนแรกนะคะ ก็คิดว่าเป็นเรื่องขำๆสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ละคนคือเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นนั่นเอง แต่ยังไงค่ะเรื่องทั้งหมดนะคะ ก็กลายเป็นอดีตไปแล้วนะคะ ปัจจุบันค่ะคุณหม่ำนะคะ ได้มีครอบครัวที่แสนอบอุ่นนะคะ แล้วก็มีหลานรักค่ะ เป็นแก้วตาดวงใจประจำครอบครัวอยู่แล้วนะคะ